ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ ตามต่อปู่40เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยเด้อค่ะ ค่ะวันนี้เรามาไปกับปู่40พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
นมัสการนะคะปู่
นมัสการค่ะปู
ไว้เพิ่นก็
อ้วนเนาะเขาพูดเราเขาพูดหาเนาะ
งาน
แล้วเราอ้วนเราถามตุ้มพูดมาจะกินแล้วเราอ้วน
อืม
หันคืออ้วนใช่ไหม
ซื้อสามเจ็ดเลย
โอ้ย
สามเจ็ดเจ็ดสาม
เอาเบิ่งใหม่นะคะปู่เบิ่งใหม่นะคะ
ตัวตัวที่อันเนี้ยกับบ้านเฮาเก่าตีมัน
เออสิเอาลงนั่นล่ะ
บ่บ่ให้เอาลงนะ
เออเออ
โอ้ย
มันสิสับสนหลายตัว
โอ้ค่ะ
อืมเฮาเฮาก็ปล่อยแต่สามหกนี่ล่ะ
ค่ะ
มันด้วย
วันนี้เป็นโอ้หมวดก่อนหมวดก่อนนี่ก็มีสามเจ็ดเนาะ
แม่นเจ๊เจ๊แดงเพิ่นมามาเพิ่นมาถึงกลุ่มนี่ล่ะเพิ่น
โอ้
เพิ่นซื้อตัวนี้แล้วเพิ่นมา
ค่ะ
ซื้อตัวนี้เพิ่นก็ได้ซื้อตัวนี้ค่า36บ่ออกมันสิออกตัวใดปูเพิ่นมาว่านี่
อืม
เพิ่นมาได้ตัวนี้ล่ะเพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นก็ถือกินล่ะ
โอ้ค่ะ ก็ถือมีคนถือหลายอยู่หรอกค่ะปู่เพราะว่าซื้อสามหกอะไรมันก็สิเลื่อนมาเป็นสามเจ็ด
อันนี้ว่ายิบเก้างวดมันยังบ่ได้หลุดว่านึกว่าเพิ่นเอาลง
ค่ะ
เฮาลงซุ่ม4คู่ซุ่ม36แล้ว
ค่ะ
เคยรู้จะเทื่อเนาะอันนั้นก็ได้เนาะ
อันนั้นล่ะมันหลุด
โอ้ยมันก็มีแต่แนวคักๆเลยบัดนี้เนาะ
มันมาส้นกัน
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ของงวดนี้เหรอ
งวด
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ของงวดนี้ซื้อแล้วกลับด้วย
ซื้อแล้วกลับด้วย
สามหางมันตัวนี้ปูบัดนี้
ยังไม่เน้น
ยังบ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะ
ยัง บ่ได้เน้นแต่คือว่าเอาไปพิจารณาเนาะคุณปูเนาะ
มันจ่อก่อนมันนั่งไก่โคตรมันก็ออกง่ายเนาะ
ค่ะ
ในตัวปูสิบ่มีหมองอยู่ ถือว่านี่จักสิไปทุดีอยู่แก่ใดแล้ว
ว่าว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดกุฏิจักสองสามหลังให้พวกนี้มัน
แม่นแม่นแม่สิบ่ได้เที่ยวนี่มาบอกอยู่นี่ล่ะตื่นขึ้นมากันนั่นรถ
ย่านมันดัง
มันมันชนกันได้สามหกก็ได้ปล่อยสามหก
ค่ะ
มันมาทันได้หลุดดอกสามหกแต่ว่ามันมาออกตัวรองมันให้
ค่ะ
ผู้ลงคนเพิ่นว่าบ่แม่นลายมือปูว่าซั่นแอดว่าซั่นว่ามันลายมือปูบ่ค่ะตัวนี้
แม่นอยู่
ก็ไล่มือปูให้แล้ว
ยืนยันยันให้เพิ่นเบิ่งในลายมือปูเด้อ
ไล่มือปู
ตัวตัวเลขก็ไล่มือให้เรา
ค่ะ
มันน่ะเขียนลูกพวกราคา
อัน
แม่
ทายทายอันนี้มาไหวไหมค่ะ ปูเพิ่นว่าบ่แม่นลายมือปู
แม่นอยู่
ไล่มือปูทั้งเบิดนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะเป็นลาย
อันเดียวกันนี่ล่ะนี่ตัวซุ่มเจ้าซื้อหมดเจ๊แดงหมดซื้อ
ค่ะ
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 ลายมือปูเนาะค่ะเนาะ
ซื้อยากก็ซื้อตัวนี้กันตัวนี้บ่มามันดังแห้งแล้วมันมันสิออกตัวรองมันนี่ล่ะ
ค่ะค่ะโอ้ กับโตโตอันลายมือปูล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่นลายมือปูก็จักสิแม่นลายมือไผเนาะ
ก็ซุ่มก็เจ้าเอาไปรุ่นกันเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
มันสามหกมันซื้อบ่ได้เฮาก็เอาซุ่มเต็มมันนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ลายมืออยู่
ค่ะ
ค่ะ
อันเดียวกันล่ะกับตัวนี้
แต่ไล่ลายมือ
ลายมือปูทั้งเบิดเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ยังมาเฮ็ดตัวใหญ่ๆไว้ซื้อให้เขาเจ้าแนว
ค่ะ
เขาเขาเจ้า
ปูมักสามหกปูมักสามหกปูก็เลย
มันชนกันได้สามหก
แม่นค่ะ
มันออกจากตัวสามหกกันนะคงงวดยี่สิบสามงวดงวดที่ยี่สิบสี่มันมาออกตัวนี้
ค่ะ
ช่องนี้ก็คือแต่แป๊บแป๊บแป๊บแต่โดนๆเพราะเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่า
ปูบ่ให้ลงเนาะ
อันนี้มันเฉพาะกลุ่มข้างในอยันนี่จะซื้อก็จะซื้อ
อืม
อันพวกข้างนอกก็จะมักแต่เม็ดเดียวเม็ดหยังหั่นนะ
โอ้อันนี้อันนี้เป็นวงในเนาะค่ะ วงในค่ะ วงใน
ปู่สี่ศูนย์นี่นะ
ปูสี่ศูนย์วงในเด้บัดนี้มี
ก็เจ้าก็ถื
วงในวงนอก
ก็จะได้เรียกซื้อจังซี่ล่ะอันเดียวกันนี่ล่ะนี่
ค่ะอันเดียวกัน
อันเดียวกัน มันมันมาเฮามาเด่นแต่สามหกเม็ดเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องกลับซื่อๆตรง
ค่ะ
คือว่าความมั่นใจเนาะปูเนาะมั่นใจสาม
มันมันก็มาอยู่
สิบนะ
รักรักสามมา
ให้ให้ก็เจ้าเน้นล่างนี่เห็นบ่ไม่กลับเน้นล่าง แต่ว่าซื้อบนน้ำซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะก็เจ้าก็ได้ผู้ละหลายหมื่นหลาย
โอ้ย
แสนก็มี
ค่ะ พอออกอยู่นี่ก็ได้ยินข่าวตั้งแต่เขามาเนาะเพิ่นกันพากันได้หลายเนาะค่ะเนาะปูเนาะ
ผู้ผู้สี่แสนก็มีนะ
โอ้ยปูสี่แสนพุ่นน่ะ
สี่แสน
อืมก็บ่ธรรมดานะคะวันนี้อันนี้ปูว่าท่านได้เน้นนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งก่อนวันนี้วิ่งหนึ่งกับสองลางเน้นสองนะคะส
งวดงวดที่ผ่านมาว่าได้กลับดอกมันก็เป็นอันอันนี้กลับด้วย
สองจะอยู่ โอ้อันนี้กลับอันนี้กลับ
กลับด้วย
ให้กลับพร้อมด้วยค่ะเด้อแต่ว่ากสิบูแล้วก็สิเน้นให้อีกนะคะ อันนี้เอามา
เสิร์ฟเสิร์ฟเนาะค่ะ
เสิร์ฟเบิ่งก่อนเพราะว่าเรื่องเขาก็ออกเนาะ
ถ้าผู้ใดว่าสามคู่นี้มันหน่อยก็จัดไว้เลยเด้อก็ซื้อได้
จัดไว้ตั้งแต่ต้นโลด
ค่ะเดี๋ยวสิว่า
เดี๋ยวสิอ่านอีกอะนะถ้าแม่นว่าปู40นี่
งวดงวดที่แล้วมันโหลดนี่นี่นี่เฮาเฮาเอาตัวนี้ละมาส้นนี่มาวิ่งห้ากับหกเห็นบ่
ค่ะ
มันเฮามาเน้นสามหลักสิบมันจะชนกันที่สามหกเห็นบ่เฮาเลยปล่อยสามหกมันออกได้ในวงกลมนี่ล่ะยี่สิบสามงวดงวดที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ไม่ออกตัวนี้มันบ่เข้าเขาจับคู่บ่ถูก
ค่ะ
ห้ากับหก
ค่ะปู
เฮาเน้น มันบ่ออกตัวเน้นมันออกตัวบ่เน้น
ค่ะ
แต่ว่างวด
เอาแต่แต่ว่าวิ่งวิ่งเขาอยู่แล้วล่ะเนาะวิ่งวิ่งหานะ
แต่ว่าเฮามันเน้นสามหก
ค่ะเอามาเบิ่งอันนี้งวดนี้เด้อ
บอกว่าไม่กันจะบอกว่าอ้วนไม่ทาเขาเด้อไป
มันนี่สิบ่เขียนว่าเป็นอนิจจังหรอวะ
ค่ะบ่ต้องเขียนนะปู
มันเป็นอาถรรพ์
มันมา
แม่นแม่นแม่น
คนเบิ่งคักโพด
ค่ะ
บาง
กลับด้วย
โอ้ยเสียงดัง
เสียงเขาเบิด
เสียงเสียงดังคือเบิ่งแล้วรวยนี่
อันนี้เบิ่งเรื่อยๆกับสิภาพพี่น้องมาใหญ่สมณครัวมาอยู่พี่ละผ่านเที่ยวแล้วดูมันอยู่พี่เลย
สุดได้ว่าเขาเฮากับพักมันไปแตะกอน
ค่ะ
เฮาตัวตัวที่มันเดิน
อืม
สูตรสูตรนี่มันเดินมันเดินมา 29 งวด
ค่ะ
สูตรนี้
อ๋อมันสูตรสูตรที่ให้ไหมนี่สูตรจักงวดแล้วครับปู
นี่นี่ล่ะเศร้าเก้างวด
โอ้เศร้ากว่างวด โอ้ค่ะ
นี่งวด
เป็นเป็นเป็นสูตรสูตรนี่
งวดที่งวดที่ 30
ค่ะ เป็นสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นงวดที่
อืม
29ก็เจ้าเล่นแต่วงในใช่ดอก
เป็นตะวงในค่ะเรียกวงในเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้
วันนี้งวดที่ 28 มันจะได้ 8 คู่อย่างนี้นี่
อืม
ตัวกลับเห็นไหม
ค่ะ
มันจะมาออก 38 งวดที่ 28
ค่ะ
นี่ละมันงวดที่ 29ว่าไงฮะก็จะรุ่นกันจะเฉพาะอยันนี่ดอกต้องหาตัวเน้นให้ก็เจ้าเลยงวดที่
อืมงวดที่ยี่สิบเก้าอ๋อค่ะ
29 ไม่กลับ
เป็นสูตรเป็นสูตรนี้ค่ะ
เอาสูตรนี้ให้ก็เจ้า
เป็นสูตรนี้เลย
เอามันหมัน
สูตรนี้ได้บัตร
ค่ะ
สูตรนั้นมันเศร้ามันแล้วงวดที่24บ่เข้า
โอ้งวดนี้งวดที่ยี่สิบเก้า
มันเข้าแต่เลขวิ่งมัน
ค่ะปู
ค่ะเลขวิ่งเขาอยู่
เฮา จับคู่บ่เข้ากันเฮาจับสูตรใดจับคู่เขาเฮาก็เอามา
ค่ะ
มันเฮามาเน้นที่
สามหก
36มันผลมาออกตัวเปือนซะ
ตัวเปิ้นตัวตัวรองซะเนาะ
แม่นตัวร่อง
อืม
อันเดียวกันกับตัวนี้
ยี่สิบเก้างวด
ไม่ต้องกลับมันหลักหลักสิบมันเป็นสาม
ค่ะ
เฮาอันนี้มันทั้งบนทั้งล่างได้อยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าเฮามันเน้นใส่เด็กล่างนะ
ค่ะ
มันเลยขัดส้นกันที่สามหกเฮาก็เลยปล่อยสามหกมันก็เข้าทุกงวดเด้
ค่ะ
ค่ะปู
งวดงวดใดมันหลุดก่อน
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันบ่หลุดอยู่แต่ว่าตัวนี้มันหลุด
ค่ะ
มันย่านมันย่านคนรวย
ยันคนรวย
มันย่านคนรวยครับ
ยันพรพารวยรวยนี่
แม่น
ตั้งแต่มักเดียวใจเดียวคือกันนี่นี่ก็ได้ปูเน้นตัวใดเอาตัวนั้นคือกันนี่นี่ก็
พระเจ้าก็เน้นแต่นี่ล่ะบ่ได้ปานใดก็เอาแต่สามหกสามหก
ค่ะ
ก็มั่นใจพร้อม
มั่นใจเนาะ
อืมใจตัวนี้เด้
มันเดินตัวหนึ่ง
ค่ะ
เศร้าก็งวดแล้วเนาะ
ค่ะ
มันมาออกตัวตัวร่องมันเพี้บัดนี้
ค่ะ
นี่ไม่ต้องกลับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเฮาเน้นล่าง แต่ว่าซื้อบนล่างต่อ
ยืนยันลายมือปู
ลายมือ
นะคะท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ยี่สิบเก้างวด อันนี้ก็เป็นสูตรยี่สิบเก้างวด
ยี่งวดที่สาม
สามสิบงวดนี่สามสิบนะคะท่านผู้ชมงวดเมื่อวันที่สิบหก
อันเดียวกันกับที่เพิ่นทายลงหมู่บ้านนี่เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่นี่นี่มันมันมันตัวใหญ่
อืม
แต่มันตัวใหญ่ก็ไล่มือปูเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ปู
ลายมือปูเนาะค่ะเนาะ
เจ๊แดงเพิ่นก็มาถือทุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าสามหกมัน ถ้าสามหกมันดังโพด
ค่ะ
มันมันสิออกขึ้นนี่ล่ะเพราะว่ายังบ่ได้หลุดจักเที่ยดอกยังไม่ผิด29งวด
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่
สามสิบ
สิบ
สามสิบนะคะ
เด็ดเด็ดๆให้ก็เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
แก้มือไป
แก้มือเนาะค่ะ
เฮ็ดพอดีพองามเขาว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ งวดที่สามสิบนะคะ ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
เอาชุดที่งวดที่สามสิบให้
ค่ะสองสีมาเป็นหลักสิบเด้อค่ะกลับพร้อมอันนี้ปูโรดยังไม่ได้เน้นนะคะไก่มือกะคอยสิมาตามอีกบ่แม่นไก่มือท่านผู้ชมแอดสิมาทุกมือนะคะท่านผู้ชมมาทุกมือก็มาหาปูนี่แหละท่านผู้ชมค่ะ
จนปูสิปลุกอาสมให้แล้ว
อืมจุดปูสิปลุกมองอยู่ให้แล้ว เอาพูดละหลังเลยว่าสั่นปูว่า
อย่าลืมตัวกลับ
กลับพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
งวดงวดมื้อนั้นบ่ได้กลับแต่มันว่างว่างเป็นสิ่งแล้วมันได้ห้าคู่
ค่ะกระเป๊ะเนาะปูบ่ได้กลับเลยอะตรงเป๊ะ
เพราะว่าตัวที่เฮาปล่อยที่แรกมันการเฮาไปเปลี่ยนแปลงก็มันสิหลายตัว
แม่นค่ะ
เพราะว่าบ่ให้เพิ่นลงนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาแต่ตัวส้นมันลง
ค่ะ
แล้วตัวส้นนี่ก็ว่าตั้งได้ผิดตะเกียเลย
ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่ถูกแน่นอนครับเพราะว่าถูก
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเก้าตัวนี้เป็นงวดที่
สามสิบ
ร้อยเอาสูตรวงในเขาจะใส่
วงในนะคะวง
เพิ่นแก่มือเลย
แก่เมื่อเนาะเลย
งวดนี้ละ
หลายตัวก็เป็นตัวรุ่นดอกแต่ว่าเฮาเน้นไปที่ล่างแต่ว่าเฮาก็ไปบนจักเล็กจักน้อย
ค่ะเนี่ยอันนี้ก็เน้นไปที่ล่างเนาะปูเนาะค่ะกันบนไว้จักน้อยๆเนาะค่ะ
อันอันนี้ก็ให้เขาเจ้าเน้นไปที่ล่างได้แต่ว่าเขาเจ้าเนี่ยคูณบนคูณหยัง
อืมผู้สลาด
อันนี้มันก็ขึ้นบนได้ถือว่าผิดอยู่เด้นี่แต่ว่ามันก็เข้าอยู่
ค่ะข่าวตรงแล้วล่ะ
นั่นล่ะ
เออ
มันผิด
อืม
มันผิดตรงที่ว่าขึ้นบนซื่อๆ
ที่เขาเจ้าได้เขาเจ้าคูณมันจังได้มันขึ้นบน
เนาะปูเนาะ
ปกติคนก็ซื้อบนซื้อล่างนี่แหละล่ะปู
อืม
เพราะว่าซื้อยากหลายสามหกหาซื้อแล้วบ่ได้ก็เจ้าก็ซื้อสามเจ็ดก็เจ้าก็ได้ผู้ละหลายหมื่น
ค่ะ
แม่นอันนี้เราเขาว่าบุญบ่พอกันเนาะปูเนาะคนเฮามันมันมันอยู่บุญพระวาสนาอีหลี
นั่นแหละค่ะ
ผู้คือท่านก็36มันดังแค่ซื้อ37ผัดได้ซะ
ได้เซ้ยเนาะ
มีแต่ขืนเขาเจ้า
เออ
อืม
ครับเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้าก็โซกันกับประหัดดีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้หัวซ่านำบทนำสิหลายคู่
ค่ะ
นี่ก็เลยให้เขาเจ้าปล่อยงอนกันเก้าสี่เก้าห้าอยู่นี่ละโซกันนี่ละแต่บ่มีเก้าก็บ่ต้องซื้อก็ได้ซื้อก็ได้เก้ากับเจ็ดมาบนล่าง
ค่ะหอมตำบักหุ่งเลยบัด
เอาต้องเอาผู้เฒ่าก็สิโซเลกัน
เลยให้เขาเจ้า
พี่น้องเด้อ
อันสูตรบนกับพากันเอาไปเคี่ยกันรุ่นเอารวดก็เจ้าก็สรุปหน้าสรุปหลังเดี๋ยวแต่ห้าประหัดได้ห้าเก้าเก้าห้า
อืม
อืมคือสิได้หลายเนาะเพิ่นว่าล้านแตก
เสี้ยนซักเพิ่นพอซักเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้เก้าสี่เก้าห้า
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ภาษา
กระสูตรนี่นี่ล่ะก็จะเอายองกันอยู่นี่
โอ้จะโซเลกันอยู่นี่มาติปู
ว่าจะปล่อยหลายอย่างแต่ดอกว่าตึ้ง
ค่ะ
เก้าหนึ่งหาตึ้งหนึ่งหาอย่างมันบ่ไหวแต่ดอกว่าหลายแต่ดอก
ค่ะ
รุ่นเอารถแต่บ่มักกะพานแต่ดอกว่า
ค่ะแม่นอยู่หรอค่ะปูก็มีเขามีรุดธรรมดาเนาะ
เขาเจ้าโซคู่มือคู่มือเก้าห้าเก้าห้าคือซั่นดอก
ค่ะรบกวนปูสำนีตัวปูกะสิเนาะชันเพนเนี่ยเนาะค่ะปูแม่นบ่ปูแล้วสิชันเพนค่ะ
เฮาก็ตามธรรมดานี่ล่ะมีแนวฝากแนวตอนซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
กราบนมัสการนะ
มันหมาน
มันมันค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อ
สาธุค่ะ
ค่ะพี่น้องคะเนกามาตาม มาตามแนวทางฝากพี่น้องป้องไปเด้อค่ะเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ ปล่อยต่อเนาะค่ะพี่น้องปล่อยต่องวดแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขปู40ยังบ่เน้นนะคะพี่น้องนี่คือแนวทางฝากก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องสิท่านใดสิเอาไปพิจารณาลงทุนก่อนก็ลงทุนได้เนาะค่ะเพราะว่าเลขมีสามหางสำหรับเลขวิ่งนั้นมีหนึ่งมีสองนะคะพี่น้องสำหรับสูตรนี่เข้ามาแล้ว29งวดงวดนี้เป็นที่30เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพิ่นบอกให้กลับพร้อมเนาะค่ะคูณบนคูณล่างเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อค่ะ แนวฟังแนวทางดีๆ ฝากจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุก ๆ ท่านเนาะค่ะโชคโชคมันหมานๆเนาะค่ะพี่น้องเด้อเฮงเฮงรวยรวยค่ะ ค่ะหยิบก่อนรู้ก่อนใครรวยก่อนใครเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้งวดที่ 30เด้อค่ะพี่น้องเด้อเขามาแล้ว29งวดเนาะค่ะสูตรนี่เนาะค่ะจากปู่40 ค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากปู่40นะคะพี่น้องที่เพิ่นได้แบ่งปันแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุก ๆท่านเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ